สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงรายวันของคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำวันอังคารที่ 21 กรกฎาคม 2563 นะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ เริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยค่ะ อัศวินเหรียญค่ะ 1 เหรียญ แล้วก็ราชินีเหรียญ คนเกิดวันอาทิตย์ได้เหรียญทั้ง 3 ใบเลยนะคะ เรียกได้ว่าดีค่ะ งานก็ดีนะคะ เงินก็เด่นนะ ความรักก็พอไปได้นะคะ ในเรื่องของการงานทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นนะคะ อาจจะมีนิ่งๆเรียบๆเงียบๆบ้าง แต่ว่ามันยังคงเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก แล้วก็จะดีต่อไปในอนาคตนะคะ ความสำเร็จมาแน่นอน เพราะว่าคุณยังคงทุ่มเทเหมือนเดิมนะคะ การเงินก็ดีค่ะ โอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆ ในการที่จะทำมาหากิน ในการที่จะได้เงินเยอะๆนะคะ เรียกได้ว่า คล่องตัวนะ เงินคล่องตัวสุดๆนะ บางท่านได้แบบว่าได้รับเงินค่อนข้างเยอะ ได้รับเงินก้อนนะ โอกาสดีๆจะทำเงินได้ด้วยนะคะ ในส่วนของความรักคนโสด ทำงานเยอะอะค่ะนะ ตอนนี้เก็บเงินเก็บทองนะคะ หาเงินหาทองนะคะ ไม่ค่อยสนใจความรัก มีคนอยากจะคุยนะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่คุณเองคุณก็พิจารณาค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณาไม่รีบนะคะ ไว้รวยก่อนนะคะ ความรักมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ จะเป็นแบบนั้น ส่วนคนมีแฟนก็เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะหลงลืมแฟนไปบ้าง เราทำงานเยอะ แฟนก็อาจจะทำงานเยอะเหมือนกัน มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่คุณสองคนสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเวลาให้กันไม่เยอะเท่าไหร่ในวันนี้ก็ อย่าลืมนะคะ ทักทายกันเยอะๆ พูดคุยกันเยอะๆ อย่าทำแต่งานหาแต่เงินแล้วลืมแฟนนะคะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ 8 ถ้วยนะคะ แฮงแมน แล้วก็4เหรียญ คนเกิดวันจันทร์นะ วันนี้ทำงานเบื่อๆเซ็งๆอะค่ะ มันเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีความสุขหลายสิ่งหลายอย่าง มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ เจอแบบสภาวะที่หยุดชะงัก อันนั้นก็ทำไม่ได้ อันนี้ก็ทำไม่ได้ อันนั้นก็โอ้ยอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้องตั้งสติดีๆนะคะ ก็แก้ไขได้ก็แก้ไขไปนะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป อันไหนแก้ไขไม่ได้ก็ ปล่อยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยว่ากันในวันหลังนะคะ ก็ต้องตั้งสติดีๆค่ะ วันนี้มันไม่ได้ดั่งใจเราเท่าไหร่นะคะ ทำเท่าที่ทำได้ก็พอนะคะ หาความสุขใส่ตัวด้วย มองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดี อาจจะทำให้ความรู้สึกแบบดีขึ้นก็ได้นะคะ ปล่อยได้ก็ปล่อยอะค่ะ วางได้ก็วางไม่ต้องแบกนะคะ ในส่วนของการเงินยังมีปัญหาอยู่นะคะ คนเกิดวันจันทร์ มีความรู้สึกเหมือนกับมันเราคิดว่าเราจะได้ มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่มา คิดว่าจะได้จำนวนนี้ ก็ได้จำนวนน้อยกว่าที่คิด มันก็เลยเหมือนกับ อาจจะไม่พอใช้ ไม่พอจ่าย หรือมีปัญหาในเรื่องของการชำระหนี้สิน เคลียร์หนี้สินประมาณนี้ก็ต้องอดทนไว้ก่อนนะคะ ทำอะไรมากไม่ได้ก็ต้องได้แต่อดทนแล้วก็พยายามคิดหาทางวางแผนการเงินดีๆอีกทีนึงนะคะคนที่ปัญหาน้อยก็ต้องแบบว่าหยิบจับเอาแผนการเงินมาเคลียร์ใหม่ซินะคะต้องวางแผนใหม่หรือเปล่าอันไหนคือจุดอ่อนอันไหนที่จะทำให้มันมีปัญหาประมาณเนี้ยนะคะก็สู้กันต่อไป จะตึงๆหน่อยในส่วนของความรักนะคะคนโสดก็ยังโสดอยู่เหมือนเดิมคุณยังวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆนะคะหยิบเอาเรื่องเก่ามาคิดอีกแล้วนะคะไม่ยอมปล่อยคนเก่าไปสักทีเลิกกันแล้วก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะเราเองเราก็ลุกได้แล้วเนาะนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ความรักใหม่ดีกว่านะคะ ส่วนคนมีแฟนความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่งนะมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะมันจะไปต่อได้ไหมหรืออะไรยังไงแต่ว่าต้องบอกว่าคุณไม่ค่อยมีความสุขมันมีปัญหาบางอย่างที่เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันทำให้เราต้องอดทนค่อนข้างเยอะนะคะไม่เป็นอย่างที่คิดแต่ก็ไม่อยากเลิกนะหรือบางทีบางท่านอาจอยู่ในช่วงห่างๆแต่เราก็พยายามที่จะประคับประคองไม่อยากจะเลิกนะคะก็ยื้อไว้ให้ถึงที่สุดนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหา ท่านที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็ระมัดระวังไอ้ความเฉยๆความเอื่อยๆความไม่ค่อยสนใจกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันให้ดีนะคะหาเวลาคุยกันให้เยอะๆนะคะประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีอย่าให้มันนิ่งจนเกินไปนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ราชินีดาบนะคะ6ดาบแล้วก็9เหรียญนะคะการงานก็ตึงๆหน่อยนะคะอาจจะไม่ราบรื่นนักมีปัญหาจุกจิกโน่นนี่นั่นมาให้คุณจัดการมาให้คุณเคลียร์มาให้คุณสะสางมาให้คุณตัดสินนะคะก็ทำไปตามเนื้อผ้าแหละนะคะอาจจะเป็นจังหวะที่ต้องใช้ความเด็ดขาดมากหน่อยนะคะบางทีเราอาจจะยืดหยุ่นมากจนเกินไปนะทำให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เด็ดขาดรวดเร็วฉับไวนะคะคุณจัดการได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะเพียงแต่มันก็ไม่ได้ราบรื่นนักกับวันนี้การเงินก็ยังมีปัญหาอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ต้องไปรีบร้อนจัดการอะไรแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนอะไรมันก็ดีขึ้นเองนะคะวันนี้อาจจะต้องอดทนต่อไปหน่อยนะคะประคอง <laughs> สถานการณ์การเงิน ไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ในส่วนของความรักก็คนโสดนะคะก็อยู่แบบโสดๆนี่แหละนะก็ไม่ค่อยได้สนใจใครเราสนใจตัวเราเองนี่แหละนะคะอาจจะเรื่องราวเก่าๆอาจจะยังมีแบบรู้สึกติดๆขัดๆอยู่บ้างแต่ว่าก็พยายามที่จะเข้มแข็งแล้วก็พยายามที่จะสร้างความมั่นอกมั่นใจของตัวเองแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้ามีความสุขตามอัตภาพนะคะมีเพื่อน มีงานทำมีเงินใช้นะคะทำตามใจตัวเองได้ทุกอย่างนะ ส่วนคนมีแฟนนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยได้ผูกติดกันเท่าไหร่นะคะวันนี้เราใช้ชีวิตของเราอาจจะอยู่กับตัวเองกับเพื่อนกับงานนะคะส่วนแฟนก็เหมือนกันนะคะอาจจะไม่ต้องไปเกาะติดกันตลอดเวลาแต่ก็รักกันดีอยู่นะคะปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะไม่ต้องรีบร้อนที่จะคุยไม่ต้องรีบร้อนที่จะเคลียร์เดี๋ยวมันจะดีเองนะคะคือเหมือนกับไม่ต้องรีบโทรคุยโทรเคลียร์น่ะเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวก็หายงอนหายปัญหามันจะหมดไปเองอะนะคะปล่อยไป คนเกิดวันพุธค่ะ Wheel of Fortune ได้ The Wheel นะคะ ได้10เหรียญแล้วก็ได้อัศวินไม้การงานดีมากนะคะมีโอกาสที่แบบว่าเราจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาโอกาสในเรื่องของการงานนะคะขอให้เตรียมพร้อมรับมือกับโอกาสใหม่นะคะไม่ต้องกลัวนะคะคือบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมาพูดโน่นพูดนี่ให้ฟังมีคนมาชักชวนหรือเราไปเห็นโอกาสใหม่ๆมาแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเราคงทำไม่ได้หรอกเราไม่ได้มีความรู้ด้านนี้เราไม่ได้เชี่ยวชาญไม่ต้องกังวลนะคะอย่าเพิ่งไปปิดกั้นตัวเองนะตอบรับโอกาสใหม่ๆก่อนแล้วเราค่อยมาหาข้อมูลค่อยมาเรียนรู้ทีหลังหรือไปหาเขาคำแนะนำจากคนอื่นได้ด้วยซ้ำนะคะอย่าปล่อยโอกาสดีๆหลุดลอยไปนะคะวันนี้มันมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณการเงินก็ดีนะคะคล่องตัวนะอยากใช้อะไรใช้อยากจ่ายอะไรได้จ่ายนะคะ ส่วนใหญ่รายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะก็สบายใจกันไปค่ะวันนี้ไม่เดือดร้อนเลยในส่วนของความรักนะคะคนโสดทำแต่งงานน่ะมีคนมาคุยแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราโฟกัสที่งานเรามากกว่าคนคุยนะแต่ต้องบอกว่ามันมีโอกาสดีๆเข้ามานะอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะเราลองแบบว่าลองสละเวลาคุยๆหน่อยนะอาจจะพัฒนาได้ก็ได้นะคะ ส่วนคนมีแฟนก็ทำแต่งานนะคะอาจจะวันนี้อาจจะมีปัญหาจุกจิกไม่เข้าใจกันบ้างนะคะก็ปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังว่าอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนเราเองเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนก็ได้นะคะไม่ต้องแบบว่ากดดันกันมากจนเกินไปนะคะหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ7ดาบนะคะ The Emperor แล้วก็ The Empress นะคะในเรื่องของการงานนะคะก็จริงๆไปได้เรื่อยๆนะคุณมีอะไรต้องทำเยอะแยะเลยค่ะวันนี้นะคะงานหลายสิ่งหลายอย่างเกินไปนะคะ เดี๋ยวต้องทำอันโน้นอันนี้ก็ต้องทำโน่นนี่นั่นยุ่งไปหมดเลยนะคะก็ พยายามจัดสรรเวลาดีๆนะคะบริหารจัดการเวลาดีๆอย่าให้แบบว่างานนี้สำเร็จแต่งานนี้บกพร่องหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะจัดการเวลาดีๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามทำในสิ่งที่มันถูกต้องด้วย ระวังไว้ให้ดี ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เป็นหัวหน้า ถ้าคุณเป็นพนักงานธรรมดาทั่วไปนะคะ บางทีถ้าเราทำอะไรไม่ถูกต้อง บางทีเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะรออยู่นะ รอจับผิดอยู่ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวให้ดีนะคะ การเงินยังดีค่ะนะ มีใช้มีจ่ายนะ อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามา แต่ตัวคุณเองคุณจัดการได้ค่อนข้างดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในวันนี้นะคะ ในส่วนของความรักก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ คนโสดนะ เจอคนถูกใจนะคะวันเนี้ย แต่คุณอาจจะแบบว่าดูไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่ายังไม่ไว้ใจเท่าไหร่ เพราะว่าเขาดูดีเกินไปนะ ดูดีแล้วก็ถูกใจคุณมาก ต้องบอกว่าคุณจะเจอคนที่แบบว่าสามารถพัฒนาได้ แล้วก็จะคู่กันไปได้ตลอดด้วยนะ คนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณมากๆนะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะ มีจักรพรรดิกับจักรพรรดินีขึ้นมาคู่กันนะ จะหาที่ไหนดีเท่านี้นะคะ มองหาหน่อยนะคะ มองหาหน่อย วันนี้ก็แต่งเนื้อแต่งตัวออกจากบ้านก็ ดีสวยไว้ก่อน หล่อไว้ก่อนนะคะ จะเจอคนถูกใจค่ะวันนี้ ในส่วนของคนมีแฟนนะคะ รักกันดีนะคะ มีโอกาสที่จะ สานสัมพันธ์กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพียงแต่บางทีความสัมพันธ์จะเอื่อยๆไปนิดนึงนะ แฟนอาจจะทำงานเยอะ แต่เราเองเราก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่เขาดีๆนะคะ รักกันดีค่ะวันนี้ คนเกิดวันศุกร์ 10 เหรียญงานดีมาก อุ้ย เดอะซัน เงินก็สุดๆเลยค่ะ Temperance คนเกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้การงานโดดเด่นนะคะ ชัยชนะการประสบความสำเร็จได้ดังหวังความมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างดีมากๆนะคะ ค้าขายก็ดี ทำงานอยู่กับที่บ้านก็ดีนะคะ เงินก็ดีนะ โอกาสที่จะได้เงินข่าวดีนะคะ ช่องทางทำเงินใหม่ๆ คือมันดีไปหมด คล่องตัวไปหมด ต้องบอกว่าเป็นวันของคนเกิดวันศุกร์เลยจริงๆค่ะ ไอ้วันอังคารที่ 21 กรกฎาคมเนี่ยนะคะ ก็ดีใจกับคนเกิดวันศุกร์ด้วยนะคะ คล่องตัวทุกอย่าง ในส่วนของความรักค่ะ คนโสดก็น่าจะมีโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาคุยนะ เพียงแต่ว่าคุณเองคุณก็ดูๆไปนะคะ ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ นี่ขนาดว่า The Sun ขึ้นมาใกล้ๆ แม่หมอก็มองว่าคุณเองคุณก็ยังต้องดูไปเรื่อยๆนะคะ เรียนรู้นิสัยใจคอกันไป ดูกันไป เป็นเพื่อนกันไปก่อน เราอาจจะรู้สึกว่าเรายังชอบชีวิตช่วงนี้อยู่นะคะ ยังต้องพยายามที่จะให้งานมั่นคง ให้เงินดีๆ มั่นคงก่อน แล้วก็ค่อยแบบว่าคิดจริงจังกับความรักนะคะ ส่วนคนมีแฟนค่ะ ก็ยังต้องดูแลกันและกัน ยังต้องปรับตัวเข้าหากันเรียนรู้นิสัยใจคอกัน ส่วนใครที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้อาจจะเป็นจังหวะเหมาะที่จะได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจนะคะ มีโอกาสจะปรับความเข้าใจกันได้ดี หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง เน้นที่การประนีประนอมนะคะ อารุ่มอร่วยได้ก็อารุ่มอร่วย ยอมได้ก็ยอมนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ The Moon 1ไม้แล้วก็ The Chariot นะคะ ในส่วนของคนเกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้ไม่ค่อยสบายใจนะคะ การงานก็กังวลกังวลกังวลเรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้น กังวลเรื่องในอนาคตนะคะ เราต้องมองในแง่ดีไว้ก่อน มองแง่บวกนะคะ มันมีหนึ่งไม้ขึ้นมาด้วย ก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่นะคะ ในเรื่องของการงาน แต่บางทีอาจจะด้วยสถานที่ทำงานหรือปัญหาต่างๆทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจและรู้สึกว่ากังวลนะอาจจะเป็นเพราะเราคิดวนเวียนไปมาอยู่เกี่ยวกับเรื่องเดิมๆนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้อยู่กับปัจจุบันก็แล้วกันนะคะ อยู่กับปัจจุบันอนาคตจะเป็นยังไงก็ช่างมันแล้วนะคะ ไม่ต้องสนใจ มีความสุขกับปัจจุบันหาความสุขใส่ตัวคิดแต่ในแง่มุมที่มันเป็นบวก อย่าคิดลบแค่นั้นเองนะคะ ให้เอาตัวรอดจากวันนี้ไปนะคะ โอเค การเงินก็ดีค่ะการเงินก็เงินมาจากการทำงานนะคะ คุณเองคุณยังทำงานอยู่ตลอดนะคะ คิดหาทางทำเงินตลอด เพราะฉะนั้นเงินไม่มีปัญหาค่ะวันนี้ ในส่วนของความรักนะคะ ก็เหนื่อยหน่อย คนโสดก็รู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ เราก็โฟกัสเรื่องงานมากกว่าเรื่องของความรักนะ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ อาจจะคุยกับใครอยู่นะ มีคนใหม่ๆเข้ามาคุยแต่เราไม่ค่อยว่างนะคะ ก็ไม่มีความคืบหน้าเนาะสำหรับคนโสด ส่วนคนมีแฟนน่ะ มันเหมือนกับว่าวันนี้อาจจะต่างฝ่ายต่างงานเยอะ หรือบางทีก็ยังไม่ค่อยเป็นจังหวะที่จะได้คุยกันเยอะๆอะค่ะ มันอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของระยะทางความห่างไกลเข้ามานะคะ บางท่านมีเรื่องของความหวาดระแวงด้วยซ้ำ คือนานๆเจอกันทีกับแฟนนะคะ เวลาคุยกันก็น้อย เวลาเจอกันก็ไม่มาก อาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงต้องระวังดีๆนะคะ ถ้าพูดถ้าคุยกันก็อย่าใช้อารมณ์มากนะคะ กลัวทะเลาะ <laughs> กลัวทะเลาะ คือบางทีเราต่างฝ่ายต่างเหนื่อย ต่างฝ่ายต่างมีเรื่องที่จะต้องดูแล แล้วก็มามีปัญหากันเรื่องไม่เข้าใจกัน เรื่องของความหวาดระแวงเนี่ย เดี๋ยวมันจะ ไปไกลกว่าที่คิดนะคะ เพราะฉะนั้นระงับอกระงับใจนะคะ แล้วก็ระงับคำพูดคำจาให้ดีนะคะ ควบคุมอารมณ์ให้ดีก็จะสามารถผ่านไปได้นะคะ ก็ฝากคนเกิดวันเสาร์ไว้นะคะ ครบแล้วทั้ง 7 วันค่ะ ดวงประจำวันอังคารที่ 21 กรกฎาคม 2563 นะคะ ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีนะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ